กราบสวัสดีค่ะพี่น้องอ่าฟ้ากำลังตึมตึมตึมอยู่เทิงหัวเดี๋ยวนี้ค่ะ เอามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วนะคะ ฝนฟ้ามาอีกแล้ว เอาคลิปนี้ไปเบิงลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะ อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของมือนี้ แอดว่าสิลงรัฐบาลไทยต่อบ่ฮอดดอกคือพี่น้อง ฮ้อนแห้งค่ะโทรศัพท์นี่ได้เอาน้ำห่อไว้ค่ะ ฮ้อนบักขนาดเลยซ้ำอยู่หน้าเตาพี่น้องได้เอาผ้าชุบน้ำห่อโทรศัพท์ โทรศัพท์สองเครื่องชาร์จบ่ได้จักเครื่องเลย ชาร์จไฟก็บ่ได้มันฮ้อนค่ะ แล้วก็เปิดเครื่องอัดวิดีโอนี่ก็บ่ได้ฮ้อนความฮ้อนขึ้นเลยค่ะ นอกปิดนอกปิดเลย เพราะฉะนั้นแอดจะไปไวๆเลยได้จักนาทีก็เอาบ่เอาแปดนาทีแล้วฮอดไสฮอดหันเลยนะคะ เพราะว่าเฮา มันมันจะบ่ได้มันฮ้อนแห้งอีหลีเด้ค่ะพี่น้อง ฮ้อนอย่างแห้งเลยมันจะระเบิด เอาคลิปนี้ไปเบิ่ง แนวทางลาวพัฒนาชุดเต็มเนาะค่ะพี่น้องชุดเต็ม ชุดเต็มสามเซียนเด้อค่ะ ชุดเต็มสามเซียน ค่ะชุดคลิปนี้อ่าใบนี้เป็นของน้องต้าน้องต้าเขาอยู่เด้อค่ะพี่น้องงวดที่แล้ว แอดสิเอาใบเก่ามาบ่เอาใบเก่ามาเด้อค่ะมันสิบ่ทันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ชุดเต็มสามเซียน ผู้บ่เห็นกับบ่เห็นเนาะค่ะก็อยากให้เห็น ใบเก่าแอดเก็บออกไปเสียงฟ้าห้องพี่น้องได้ยินบ่ ค่ะ เสียงฟ้าห้องเพราะว่าเฮาสิมีหลักสิบมาลงนำเนาะค่ะมันจะเสียเวลานำนะคะ น้องต้าวางหนึ่งกับเก้า จับคู่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่เก้าสองเก้าสามเก้าสี่สามตัวหางเดียวคือแปดหนึ่งเก้า ของน้องต้านะคะ ไปที่ของแอดเนาะค่ะติดบนล่างเก้าศูนย์หนึ่ง เอฟ ซี ส่งให้ศูนย์หนึ่งสาม วิ่งรูดศูนย์กับห้า ชนศูนย์ทั้งสาม สามอ่าทางเลยพี่น้อง ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้าห้าหนึ่งสามตัวสองห้าศูนย์เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะให้แคป อาจได้เอาโทรศัพท์ห่อน้ำพี่น้องเอ้ยบ่เคยพอนะคะ ของอาเซียนสารคามว่างสี่กับเจ็ดพี่น้องสี่กับเจ็ด สี่สองสี่ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดศูนย์สามตัวเจ็ดสี่ห้าเดี๋ยวแอดจะให้แคปเอาเนาะ แล้วเราสิได้ไปลักสิบบนเนาะค่ะที่ยังบ่ทันได้ลงเรากะ อ่าสรุป สิบหน่วยบนล่างเนาะค่ะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องแอดนั่งยกกล้องขึ้นเนาะค่ะ อ่าชุดเต็มสามเซียนเนาะค่ะพี่น้องเนาะชุดเต็มสามเซียน ค่ะ ไปดู หลักสิบบนเนาะค่ะพี่น้องหลักสิบบน หลักสิบบนสูตรที่หนึ่งเนาะค่ะ หลักสิบบนสูตรที่หนึ่ง ไปเบิง อ่าได้สี่ห้าเก้าอ่าสี่ห้าสามโอ้ปากเนาะค่ะจะเก่าอยู่ใส่ เข้าเลขสี่ หนึ่งสองศูนย์ เข้าหลักสิบที่เลขศูนย์เนาะค่ะ สามสี่สองหลักสิบบนเข้าที่เลขสี่ สี่ห้าสามหลักสิบบนเข้าที่เลขห้าโอ้ยคิดพอความฝันขึ้นมาเดี๋ยวนี้พี่น้อง แอดฝันว่าแอดยางไปใส่เนาะไปพ้อผู้เฒ่าแม่ยิ่งสามคนนั่งจุ่มกันอยู่ อันแอดก็บ่รู้จักไผจักคนสามคนนั่นถ้าแอดเข้าไปไกลๆเพิ่นเพิ่นเหี่ยวเหี่ยวพี่น้องเหี่ยวแห้งแห้งหน้าเพิ่นน่ะ เหมือนแม่ยิ่งอ่าผู้หญิงฝรั่งที่เขาเจ้าเฒ่าแบบ อีหยังล่ะเขาเอิ้นแม่พี่น้อง เหี่ยวแบบนั้นเลยเด้ค่ะ อ่าสี่แปดสองสามหลักสิบบนเข้าที่เลขสี่ หกศูนย์สี่ห้าหลักสิบบนเข้าที่เลขศูนย์ หกศูนย์สี่ห้าหลักสิบบนเข้าที่เลขสี่แอดก็เลยย่างลงไปหาเพิ่นสามคนแอดก็เลยถามเพิ่น หกศูนย์สี่ห้าเข้าที่เลขห้า ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งนั่น ยิ้มอยู่ค่ะยิ้มสะแยะยิ้มแบบน่ากลัวมากยิ้มแหงๆให้พี่น้อง ยิ้มแหงๆห่วย มาเป็นตาย้านแท้ในความฝันเนาะแต่แอดก็ไปเว้านำเพิ่นอยู่ค่ะดูเหมือน ดูเหมือนคนบ่มีชีวิตชีวาอย่างใดอย่างหนึ่งแหละ หกแปดสี่สามเข้าที่เลขสี่เหมือนเหมือนวิญญาณไหมค่ะพี่น้อง แปดศูนย์หกห้าเข้าที่เลขห้า คันเหมือนวิญญาณถ้าเอ็ดฝันจังซี่ ถ้าบ่มีวิญญาณก็แม่นตุยแล้วเนาะค่ะตุยแล้ว ศูนย์สามบ่พี่น้องว่า ห่วย สี่ศูนย์สามหรือศูนย์เก้า คนบ่มีชีวิตชีวามากเลยย่างไปถามแบบ ยิ้มสะแยะยิ้มพร้อมเด่น สี่สองเจ็ดยิ้มแบบจืดๆแห้งๆแบบบ่มีชีวิตชีวาอีหยังเลยไหมคะ สองศูนย์ห้าเข้าที่เลขห้า แอดก็เลยว่า เอ้าถ้า เป็นแบบนี้คือคือบ่แม่นคนนี่ในความฝันเนาะในความฝันแอดก็วาจั่งซั้นเลยเด้ คือบ่แม่นคนเนาะพะนะเว้าความรู้สึกเจ้าของก็เลย ก็เหลียวไปเบิ่งเขาเจ้าอีกเด้พี่น้องเหลียวไปเบิ่งเขาเจ้าอีก บัดนี้ ดูเหมือนเขาเจ้าก็จะขยับตัวอยู่ค่ะขยับตัวอยู่แต่บ่ได้เว้าอิหยังออกมาเนาะ แอดก็เลยว่าเออมันคล้ายๆกับว่าวิญวิญญาณเนาะพี่น้องเอาแคปเอาก่อนค่ะ สามสี่สองศูนย์สี่แปดเก้าหกแปดสี่สามสองศูนย์ห้า มีเลขสี่อยู่สามตัว มีเลขสามอยู่สองตัวเนาะค่ะเลขแปดสองสองเมดเลยค่ะ สองกับสองแปดกับสองศูนย์กับสองนะคะ มีเลขสี่อยู่ผู้เดียวเนาะสิบบน สิบบน ที่เลขสี่นะคะ สิบบนที่เลขสี่ชุดสรุปแอดก็ออกจากนี่ละค่ะพี่น้อง กลับอยู่ในเหล่มมันชนนะคะ นี่ค่ะหลักสิบบนสี่แปดสาม มีเลขสี่อยู่สามตัว เลขแปดสองตัวเลขสามสองตัวแต่เด่นบนมือนี่ สองกับเด่นคือกันนะคะสองกับศูนย์กับเด่นบนพี่น้องมักตัวใดก็จัดตัวนั้นไปเบิ่งกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะ แอดจับจากหลักสิบบนจับจากตัวนี้ นะคะหลักสิบบน เพราะว่ามื้อนั้น เฮาจับประกบสิบหน่วยเนาะค่ะประกบสิบหน่วย เฮาพลาด พลาดตรงไหนตรงที่ว่า จับบ่ตรงมื้อนั้นเนาะค่ะ หลักสิบบน เดี๋ยวได้เอาออกมาดูว่าได้พี่น้องพี่น้อง แนวทางเก่าเก้าหนึ่งสองสาม หลักสิบล่างสูตรเก่าที่ยังเดินไม่หลุดเนาะค่ะหลักสิบล่างสูตรเก่ามีเก้าหนึ่งสองสามเสี่ยงมากเลยเด้พี่น้องเอาอะไรเอาของเก่าออกมาเนี่ย เห็นบ่ค่ะชนหนึ่ง นี่ค่ะชุดสรุป มีเลขเจ็ดเยอะมากเจ็ดสามหนึ่ง สูตรเก่านี่ก็มีเจ็ดสามหนึ่งนะคะเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งอยู่ในมือแอดนี่มีเจ็ดสองตัวมีหนึ่งสองตัวนะคะ อ่าหลักสิบบนหนึ่งสามเจ็ด อ่าหลักสิบล่าง หนึ่งสามเจ็ด นะคะสรุปเลยว่าชนมากที่สุดคือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่ง นะคะ หลักสิบล่าง หนึ่งสามเจ็ดตรงอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> เบิ่งซอยแอดเนเด้อค่ะเบิ่งซอยกันเพราะว่ามือนั้นเฮาผาด เฮากลางถ้ามือนั้นเฮาบ่ผาดหลักสิบล่างเฮาจะเข้าทั้งบนทั้งล่างได้ค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเลย แต่มือนั้นเฮาเข้าบนเนาะ เฮาเข้าบนที่มือที่ออกซี่ซี่ซี่หาไหมค่ะพี่น้อง หลักหน่วยล่างเดี๋ยวแอดเบิ่งหลักหน่วยล่างก่อนหลักสิบ สรุปได้ทั้งสองสองอันแล้วนะคะ หลักหน่วยล่างจะมีสูตรเดินอยู่แค่ สูตรศูนย์กับแปดนี่เดินอยู่แล้วก็ แปดศูนย์สี่นะคะ หลักหน่วยล่าง นี่ค่ะศูนย์กับแปด แล้วก็แอดไปจับเด่นล่างมันชนอยู่ที่เลขสองสี่สูตรแอดก็เลยเอามาใส่นี่หลักหน่วยนี่เด่นล่างจับได้นะคะคือสูตรสรุปล่างผ่าน ผ่านแล้วก็ขอให้เขาเนี่ยเด้ออันนี้ไปดูชุดสรุปบน สรุปบน เด่นบนของเราเนาะค่ะ เด่นบน สูตรนี้ยังไม่หลุดพี่น้องสูตรเนี่ยเดินยาวๆเลยเด่นหนึ่งกับห้าเด่นบน เอาเด่นบนล่างบ่สูตรนี้อ่าสูตรนี้เด่นบนล่าง แต่มันจะมีสูตรเด่นบนอยู่สูตรหนึ่งเนาะ เด้อค่ะ ฟ้าห้องเทิงหัวได้ยินบ่พี่น้อง แลนเขาป่าเลยเด้ค่ะ อ่าย่านฟ้า ย่านฟ้าลมมาแห้งนี่มนเข้าใต้เตียงเหมือนเด้พี่น้องบ่ได้เงิดว่าเตียงจะหักใส่เด้ค่ะ หน่วยบนนี่ค่ะพี่น้องนำหาอยู่ หน่วยบน สูตรใหม่หมดเลย แต่เฮามีไว้ในเล่มสำหรับใส่งาน แต่ขัดอยากคัดออกมาให้พี่น้องเบิ่งสถิตินะคะ คัดออกมาให้พี่น้องเบิ่งสถิติ ชนสอง ชนสองชน หน่วยบนนะได้อในหันนี่นี่มันมีชนสองแบบหนักๆเลยอ่ะ สอง ศูนย์ ส่วนเลขเก้า อยู่ในเล่มนะคะอยู่ในเล่มแล้วก็ หน่วยบนเลขเก้าสูตรนี้นะคะที่เอามาสองกับศูนย์คือสูตรว่างหันเลขเก้าจะเอาจากสูตรนี้หลักหน่วยบน นะคะ มีเลขเก้า มีเลขเก้า เก้าหนึ่งเก้าสอง เก้าสามพี่น้องเห็นจุดหลักหน่วยบนแล้วเนาะค่ะ หลักหน่วยบนเฮาฟันไปที่เก้าสองศูนย์มีที่มาให้พี่น้องเห็นแล้วชุดเด่นบนห้าหกเจ็ดนะคะเด่นบนห้าหกเจ็ดที่ยังเดินอยู่ยาวๆเนาะพี่น้อง ที่ยังเดินอยู่ยาวๆ ห้าหกเจ็ดนะคะ เด่นบน หน่วยบนชนอยู่ที่ นะคะแต่เลขหาเฮากับมักได้แต่เฮาบ่ได้จับใส่หาเลยมื้อนี้พี่น้องนะคะ หน่วยบนมันมีหลายสูตรเนาะค่ะ หน่วยบนมีหลายสูตร เอาหาใส่น้ำในเด้อพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าเด่นบนของเฮาเด่นที่เลขหามากเลยมื้อนี้ เอาเพิ่มให้จักโตกันหลักหน่วยเนาะกระเทียมมันมา อ่าพี่น้องมากกะจัดคัดกะพานเนาะค่ะ เอา เอา ครบแล้วฝนกำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ ชุดนี้ก็โอ้ยจะแม่นจะบ่อยากลงแต่ก็อยากลงให้เบิ่งเป็นชุดใหม่ เดินสั่นๆซ้ำนี่ บน ขอให้มาที่ศูนย์เก้าพันชนกันหลายสูตรเนาะค่ะ ศูนย์เก้าพี่น้องบางท่านอาจจะบ่ได้เบิ่งชุดอันแรกที่แอดลง อ่าชุดนี้เป็นชุดตาราง เป็นบนศูนย์เก้า สี่ห้า ห้าเก้างวดนี้มีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าชนกันกับสูตรนี้อีก เบิ่งเด้อพี่น้องนะคะเบิ่งเอาไปเป็นแนวทางนี่เด่นตัวเดียวก็ได้เก้าเห็นบ่ค่ะ มักเก้าละมื้อนี้เอาเก้ากับห้านะคะ ประกบด้วยศูนย์กับสองไปสละพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องหลังลาวพัฒนาออกกันฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้อง เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ